สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีรถกระบะสายลุยมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะ เอ๊บอกก่อนเลยคันนี้เป็น Ford Ranger Cab 4x4 4 Wheel รถบ้านแท้ ใช้คนเดียว เล่มมือเดียวได้ค่ะ โอเค รุ่นนี้จะเป็น Ranger 4x4 จุดเด่นหลักๆ เลยคือโครงสร้างแข็ง เป็นรถที่คนใช้งานจริงๆ ชอบ เพราะช่วงล่างทน บรรทุกก็ได้ ลุยทางลูกรังก็ไหว ไม่ใช่รถโชว์นะคะ เป็นรถใช้งานจริง <laughs> คันนี้เครื่องเป็นเทอร์โบเดิม เจ้าของแจ้งว่าเครื่องเดินเรียบนิ่ม ไม่มีไอ ไม่ดัน ไม่เยิ้ม ความร้อนปกติ ใช้งานได้ยาวๆ เกียร์ไม่หลุด ไม่หอน ขับแล้วไม่ต้องลุ้นค่ะ ช่วงล่างยังดี พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น เพลงดัง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ภายในถือว่าสะอาด ไม่ใช่รถแต่ง ไม่ใช่รถซิ่ง เป็นรถบ้านที่เอาไว้ใช้งานล้วนๆเลย ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่จมน้ำ คัสซีสวย แห้ง เอกสารเล่มพร้อมโอน ภาษีถึงเดือนธันวาคม 68 ตรงนี้ถือว่าโอเคมากสำหรับรถอายุประมาณนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 69,900 บาท เจ้าของบอกว่าลดได้ค่าน้ำมันนิดหน่อย ใครกำลังมองหา 4x4 งบไม่แรง เอาไว้ใช้งานจริง ไม่ต้องใหม่ คันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ โอเค รถอยู่ในเมืองโคราช แถววัดภูเขาลาด ท้ายคลิปนี้ขอย้ำเหมือนเดิมนะคะ ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลาง รีวิวตามข้อมูลที่ได้รับ ใครสนใจคันไหน ข้อมูลติดต่อเจ้าของรถอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนตัดสินใจนะคะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ